สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับส่วนโปรโมชั่นนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
รุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น CB500F นะครับปี 2022 สีแดงดำนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับรุ่นนี้นะครับก็คือ เป็นรถที่น่าใช้มากเลยครับเป็นเครื่องยนต์ 500 cc นะครับรุ่นนี้นะครับ มิติตัวรถนี่ผมว่าพอดีนะครับ ความ ยาวของท้ายนะครับ ด้านหน้าก็จะตัดแบบหล่อๆเลยครับเป็นรถสไตล์ naked นะครับผม รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ ที่ 47 แรงม้านะครับ ให้อัตราการเร่งที่ดีเลยครับเป็นรถที่คล่องตัวนะครับใช้งานง่ายนะครับในเมืองนะครับขับขี่ได้คล่องตัวมากๆนะครับรุ่นนี้ยังมี slipper clutch อีกนะครับผม ให้การแบบ เข้าเกียร์นะครับการกำคลัตช์เข้าเกียร์ เข้าได้ง่ายขึ้นนะครับ คล่องตัวมากๆครับดูถังน้ำมันครับความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ประมาณ17นะครับ17 ลิตรนะครับ17 ลิตรนี่ก็วิ่งได้ประมาณ400 กว่ากิโลเลยนะครับผม ประมาณ450 โลเลยครับประหยัดมากๆครับเฉลี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ28 กิโลลิตรครับ เนี่ยครับ สวยครับ ค่าตัวของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ 214,700 บาทครับ 214,700 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น โช้คคู่หน้านะครับ upside down เลยนะครับผม นี่ครับ ปั๊มของนิชชินครับ4 pot แล้วนะครับจานดิสคู่หน้า สวยจริงๆเลยครับ นี่ครับ ส่วนของล้อเนี่ยครับจะเป็นล้อ 17 นิ้วนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ ส่วนยางก็ ในส่วนของยางหน้านะครับล้อ 17 นิ้วนะครับ 120/70 นะครับ ส่วนยางหลังนะครับ 160/60 นะครับขอบ 17 เหมือนกันครับผมเป็นลายแม็กเป็นลายตัว Y นะครับ เห็นไหมครับ เหมือน รุ่นแบบรุ่นพี่เลยนะครับลายล้อแม็กนะครับ สวยงามมากครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับเดี๋ยวผมบอกแคมเปญโปรโมชั่นให้เลยนะครับ โปรโมชั่นผมให้เดือนนี้นะครับ ให้ดาวต่ำสุดอยู่ที่ 4,040 บาทครับจ่ายเพียง 4,040 บาทนะครับรถรุ่นนี้ ค่างวดนะครับเราให้สูงสุด 5 ปีนะครับ อยู่ที่ 3,856 บาทครับ 5 ปี ฟังไม่ผิดครับ ผมให้จ่ายวันรับรถอยู่ที่ 4,040 บาทครับรับรถหล่อๆไปเลยครับรุ่นนี้ครับ CB500F เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ทัก ID Line นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ Honda Big Wing บุรีรัมย์นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ทักกันเข้ามาได้ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับเรามีให้ เรามีรถส่งมอบนะครับคันนี้เลยครับผม สีแดงดำครับสวยมากครับ สีแดงเป็นสีของ Honda อยู่แล้วครับ ยังไงสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับผมนิวสาย24หรือที่ปรึกษาการขายนิวนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงมาเจอกันในโปรโมชั่นหน้านะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ